ด้านนี้เป็น 18 ด้านนี้เป็น 15 นะ ก็ทำไม 15 เนี่ยขายดีฝ่า 18 ทั้งที่ 18 ก็เสียงดังฝ่าเยอะเลย เสียงดังกว่าเท่าตัวเลยนะ ที่ลูกค้านิยม 15 มากกว่าเนี่ยก็มันก็เกี่ยวกับเรื่องไซส์ด้วย บางทีก็ อันนี้ก็ถ้าเกิดคนแข็งแรงนะ ยกคนเดียวได้ น้ำหนัก 15 BV เนี่ยก็อยู่ประมาณสัก 35 กิโล อย่าง 18 เนี่ยมันจะยกยากต้องใช้2คน น้ำหนักพร้อมดอกเลยนะก็อยู่ที่ประมาณ 55 กิโลเฮียต้อยจะเปรียบเทียบให้นะ ก็เตี้ยก็ประมาณสัก8 เซนฮะ อย่างความลึกก็ประมาณเนี้ยประมาณ 8 เซนเหมือนกันนะฮะ ประมาณ 8 เซนความสูงแบบประมาณ 8 เซนนะ ประมาณนะ แต่ความกว้างลูกค้า ไม้ก็ไม้ 20 มิลเท่ากันนะความกว้าง ก็อยู่ที่ประมาณสัก6 เซนนะ6 เซนนะ อย่าง 18 เนี่ยถ้าลูกค้าไม่มีคนช่วยยกนะ ลูกค้าอยู่คนเดียวนะ ลูกค้าก็ใช้เข็นเอาก็ได้แบบเนี้ย แบบที่เฮียเข็นเนี่ย เข็นได้ลากได้นะ ลูกค้าบางเจ้าเนี่ยบางทีก็ เขาไม่